หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ศาสนาและหลักธรรม เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา รายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นำเสนอโดยคุณครูเฉลิมพลบุญฉายา ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน นักเรียนลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนดูนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่หนึ่ง พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อชาติไทยหลายด้าน ยกเว้นด้านใด ก ด้านการศึกษา ข ด้านการปกครอง ค ด้านเศรษฐกิจ ง ด้านอาชญากรรม ข้อที่สอง พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยอย่างไร ก เป็นช่องทางประกอบอาชีพ ข สร้างฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ค มีหลักธรรมที่เป็นแนวทางพัฒนาชาติ ง เป็นที่พึ่งทางใจเมื่อต่อสู้กับศัตรู ข้อที่สาม จากภาพ สะท้อนว่าพระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและมรดกทางวัฒนธรรมด้านใด ก สถาปัตยกรรม ข ประติมากรรม ค จิตรกรรม ง ประเพณี ข้อที่สี่ ประเพณีใดไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ก จรดพระนางคันแรกนาขวัญ ข วันสงกรานต์ ค ทำบุญตักบาตร ง เข้าพรรษา ข้อ ห้า ข้อใดแสดงถึงพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ ก วัดเป็นศูนย์กลางอบรมสั่งสอนจริยธรรม ข วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ค พระสงฆ์มีบทบาทเป็นผู้นำทางจิตใจ ง ถูกทุกข้อ ลองมาดูเฉลยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ตอบถูกกี่ข้อ อย่าลืมบันทึกคะแนนให้คุณครูด้วยนะครับ คนไทยกับพระพุทธศาสนา มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมานาน คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดังนั้น พระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญต่อคนไทยและชาติไทย ดังนี้ พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติ จากการที่คนไทยนับถือพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนาน ทำให้วิถีชีวิตของคนไทยได้รับการผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธี กิจกรรมทางสังคม จะมีพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกทั้งลักษณะนิสัยของคนไทย เช่น ความเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที ความเสียสละเป็นต้น ล้วนได้รับการหล่อหลอมมาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สิ่งต่างๆเหล่านี้นับเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนต่างชาติรู้จักและประทับใจประเทศไทย พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและมรดกทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา และจากการที่คนไทยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา ทำให้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สอดแทรกอยู่ในวิถีชีวิต จนกลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆ เช่น ศิลปะทางสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องและสะท้อนความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา เช่นการก่อสร้างวัดวาอารามที่มีความงดงาม การปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆ ภาพวาดเรื่องราวที่แสดงพุทธประวัติ และอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเป็นต้น ประเพณี เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีเข้าพรรษา ซึ่งในประเพณีเหล่านี้ก็จะมีพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ในวันสงกรานต์จะมีการทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระพุทธรูปเป็นต้น ภาษาและวรรณคดี เช่น ไตรภูมิพระร่วง พระเวสสันดรชาดกเป็นต้น ซึ่งวรรณคดีเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น พระเวสสันดรชาดก เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการอบรมสั่งสอนจริยธรรมของคนในสังคม เป็นบ่อเกิดของศิลปะวิทยาการต่างๆ และเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในเทศกาลสำคัญ มีพระสงฆ์เป็นผู้เผยแผ่หลักธรรมให้ประชาชนได้รับทราบ และนำไปประพฤติปฏิบัติ ดังนั้น พระสงฆ์จึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำทางจิตใจของประชาชน ให้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและมีความสุข พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย การพัฒนาชาติไทยจะต้องอาศัยการพัฒนาด้านจิตใจควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านวัตถุ ซึ่งหลักธรรมของพระพุทธศาสนานั้น จะเป็นเครื่องช่วยทำให้การพัฒนาถูกต้องเหมาะสม เช่น พระพุทธศาสนามีหลักธรรมโอวาทสาม ที่สอนให้ละเว้นความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เมื่อเราปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสาม จะส่งผลให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อเป็นคนดีแล้ว ก็จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เมื่อคนในชาติมีความสุข ประเทศก็จะพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
พุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นพุทธศาสนาที่สำคัญของโลก แม้แต่ชาวต่างชาติก็ยอมรับศีลสมาธิปัญญาแต่ยอดที่สุดจริงๆก็คือความไม่ประมาทของพุทธเจ้าสอนในเรื่องของความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตทุกวันนี้ห้ามประมาทนะครับ ให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรในแต่ละวินาที